มื้อนี้เฮาสิได้ออกเดินทางเมื่อสะหวันนะเขตแล้วได้ สิได้แยกกันดีเลย
แม่น
ลงมาเยี่ยมมายามสุเพิ่นเจอกี่โตยเนาะ
แต่ก็อยากไปต่ออยู่
คือหอนแฟ
โอ้แม่นละ นี่เนาะ เสื้อเพิ่งเอาให้ เสื้ออลิต้าอากอย มันมีแนวคาใจเนาะทุกคนเนาะที่ว่าตัวได้ออกจากกันนะ ออกจากเฮือนแล้วเนาะ มีแนวอยากเว้า แต่ละเทื่อ สบายดีท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมในตอนนี้เนาะมื้อนี้ตัวก็มาอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งเป็นทางเข้าเฮือนนี่แหละทุกคนมื้อนี้นี่ก็มานำอาก้อยแล้วก็ ไอ้นาคำศรีเนาะ แล้วก็ไอ้สกลเนาะมื้อนี้เฮามาพากันนั่งกินข้าวสบายสบายก่อนที่จากทุกคนมื้อนี้นี่ตัวสิออกเดินทางไปแล้วเด้อก็เลยว่ามาพากันมานั่งกินข้าวก่อนมาลาพาจากกันอยู่นี่ก่อนเนาะ นี่ ไอ้คำศรีบ้านพินนี่
สบายดีพี่น้อง กินข้าวอยู่เออ
มากินข้าว กินแล้วเราก็สิออกเดินทางเพราะว่าเพิ่งก็สิออกไปทางสะหวันนะเขตตัวก็สิออกเดินทางไปต่อเนาะ
เอาก้อยแหละ ก้อยดิบกับซุป
นี่ ทีมงานเพิ่งอาก้อยเนาะ
สบายดีสบายดีเพิ่งก็ก้อยเนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิได้ออกเดินทางเมื่อสะหวันนะเขตแล้วได้ สิได้แยกกันดีเลย
แมน
ลงมาเยี่ยมมายามสุเพิ่นเจอกี่โตยเนาะ พอกี่โตยก็มาตั้งแต่เวียงจันทน์เพิ่นก็เลยว่า มาพบพ่อเนาะน้องสุกไปไทย ก็เลยว่ามาอยู่กับคำซี บัดนี้แหละทุกคน อยู่นำกันพ่อฮอดอาทิตย์หนึ่ง ได้กลับคืนเพราะว่าเฮามีเวียกด่วนเนาะอยู่สะหวันนะเขต
แมน
วันนี้มากินข้าวอยู่ห้าน
เอาไอ้คำสี่เมื่อนำบ่
อยากเอามืออยู่มันเป็นคนเละหรอกอยู่นี่แหละปะมันอยู่นี่แหละ
ไอ้คำสี่เมื่อสวรรค์เขตบ่
คนบ่มีกฎ
บ่ได้เมื่อดอกพี่น้องเอ้ย
เป็นยังไง
อยู่นี่แหละ อยู่ล่าฟัน
แต่ก็มีแผนอยู่ตัวมีแผนที่ไปอยู่ตัว
ยังบ่ฮู้มันยังบ่ฮู้ว่ามื้อใด
เฮ้ย กามมึงบ่มีผู้สาวก็สิกินแซ่บอยู่ บ่
อร่อยเด้คุณ
บ่มีกู
ไอ้สกลดิสิเมื่อบ่
เมื่อได้มาเนี่ยเมื่อนะเมื่อบ้านเมื่อบ้านถึงไหนแถวบ้านบ้านมานอน
เมื่อใจ ไปบ้านบดอนพุ่น
อืมก็อยู่บ้านเดียวกันเนี่ย
เอาละนะอยู่นี่มันเจ้าอยู่หยัง
เมื่ออยู่ยังอะไรอยู่
เช่าห้องวะ
บ่นะคนมาหลินซื่อ
ว่าคิดว่าห้องเจ้าอยู่นี่ซะเนาะ
บ่มาหลิน
ก็ยังว่าอยู่ตอนนั้นเจ้าบอกว่าเฮือนอยู่แถวๆเฮือนบดอนแต่ว่า
แม่
เจ้าผัดอยู่แถวนี้สินะ
มาหลินนำบ่าวคำซีเพิ่น อยากเพิ่นเงียบเพิ่นเหงา
เนาะ มื้อนี้เรากลับมานั่งกินข้าว
พาไปกินเบียร์มื้อใด
เฮ้ย
ตั้งแต่มานี่นี่รู้สึกว่า อยู่จากมือวะอยู่เก้ามือวะ
เก่าเออ
บ่เมาแต่มือเดียว <laughs> แปดมือเมาหมดทุกมือ โอ้ แล้วก็มาอยู่นี่แล้วก็ ตื่นสวย ตื่นสวยทุกมื้อเนาะ
นอนรับฟันดีเนาะ
เมาเป็นเมานอนหลับฝันดี
บ่ได้ฟันซั่นนะ
<laughs>
มีเวลาพัน
ดึกๆดื่นๆนี่1 โมง2 โมงนี่มีเสียงละโวกเวกโวกเวกแล้วเนาะ
มี1 โมง 2 โมงรถจก
ทางนี้นี่ก็สิออกเดินทางไปอันนั้นเนาะออกไปทางฝั่งอ่ะนะเมืองโขงพุ่นบ่ฮู้ว่าสิฮอดบ่มื้อนี้ก็ลองเบิ่งตัวจริงว่า สิเป็นจังไดเพราะว่าสิเดินทางไปแล้วก็ค่อยๆทยอยไปหั้นนะ แล้วก็ไอ้คำสี่ก็ว่าเวว่าเวแม่นบ่
หอยอยู่แล้ว
กินข้าวแล้วก็สิไปบ่
แต่ว่า ข้อยพัดเบื่อเบื่อในความรู้สึกแบบนี้เวลาสิออกไปแล้วมันรู้สึกว่าเวนะแล้วแบบรู้สึกอยากกลับเวียงพุ่นน่ะ
เป็นจั่งใดคืออยากกลับ
แต่ก็อยากไปต่ออยู่
คือหอนแฟ
<laughs> บ่แม่นละ <laughs>
ไปแล้วนะไปมันสุดนะ
แม่นก็คืออยากไปมันก็สิไปมันสุดหั้นแหละแต่ว่าความรู้สึกแบบว่า โอ้พอแล้วบ่เที่ยวอย่างมาเนี่ยนะมันมามันรู้สึกผูกพันเลยคำสี มันดนละแม่น
อยู่ด้นเลยจะเป็นอะไร
เออ
คันออกนี่หมอ พี่โตยก็ไปเฮาก็ไปหมอนี่อยู่คนเดียวเด้สั
กูจะไปนะมึงไปจักบ่เถื่อ
ว้าเว
แหน่
ไป เมื่อบ่
บางเทื่อมึงก่อน
มึงขึ้นเบิ่งไหม
กินข้าวแล้วสิขึ้นบ่จ๊ะ
มึงอยู่ไปก็คือเก่าเลย
รถกับฟรีอีกเลย
มึงจะไปทางไหนบัดนี้อีโตยก็ไปเลย
เมื่อ
เอาแท้แล้ววะ ตัดสินใจหนักแน่นละ
เมื่อแล้วสิเป็นหยัง
สิเป็นหยังเมื่อก็มาอีกเฮ้ย
แต่ว่าอยากไปแย่กันนี่นะให้มันสิ้นเนาะให้มันสิ้นนำกันแยก
โอ้ เออ
คันเมื่อจะก็แวะเอานั่นเอาเครื่องเลยเด้อ
กันไปเลย
เครื่องอย่าง
เครื่องเพิ่นนี้เพิ่นสิให้ข้อยเอาให้อยู่บ้าน
เครื่องอยู่ซะ
ที่มีไส้
น้องไผ่
น้องไผ
สั่งเครื่อง
ทากินข้าวไปหน่อยเว้ย
ของเพิ่นพุ่นน่ะ
มาเบิ่งว่าสั่งยังแน่นี่ฮะ
เอา แล้วไอ้คำสี่ที่ไปอะนะไปอยู่ เพราะว่าเฮือนเจ้าอยู่ห่างกันแมันบ่
ปันพี่เด้มาหอดเฮือนมันก่อน
เฮ้ยปันพินวะ
มาเรื่องมันก่อน หอยเฮือนมัน
ผ่านทางเฮือนมัน
อ๋อแต่ว่าสิไปเฮือนเจ้าพุ่น
หัวหน้าเอามือเฮือนคอยเลยเนาะ
เจ้าก็สิไปบ้านพินหั่น
มันสิมาเฮ็ดพาสปอร์ต
เฮ็ดไว้ซื้อ
เออสิเดินทาง
เพิ่นสิไปคำสี่บ้านพินเนาะ
เพื่อได้ไปไทยนอว่าบ่ได้เด้อเว้ยป้าเบียมกันนี่
เออ
บีเอ็ม
แล็บซี เท่เนาะ
สร้างหยังแหน่มากินนี่ ก็ว่าตัว
สั่งลาบ สั่งก้อยสุกกับ
ลาบแกง ก้อย
ก้อยดิบ แบบต้ม
พวกอาหารเสริมมาบ่เอาบ่ในหม้อในหยังหั่นนะ
จัดหนักขนาดมื้อนี้
ฮะ
อาหารเสริมในหม้อหยังมีหยังแหน่
เรื่องเอาอยากอะไรกัน
อยากอ้วนนะเสีย
โอ้กินก็กินอัวบ้าน บ้านนอกอะไร
หมู่คู่อยู่พุ่นเจ้าก็ยังมีหลายอยู่ว่ะ
ผมมีนะเขาได้ลูกได้เมียหมดรัฐบาลก็ หมู่ก็เป็นพนักงานแหน่เขาบ่อยากวนเขา มีบ่คนหนึ่งสองคนนะแต่ว่า เอาไปเรียนเฮ็ดงานเขาไปเพราะเรื่อง YouTube เขาก็บ่เข้าใจกัน
แต่ว่าคันตั้งใจไปซื่อๆนี่ก็คือไปเฮ็ดพาสปอร์ตแล้วก็
อยู่ในบ้านแล้วเราถ่ายในบ้าน
คันว่า สบายๆว่างๆแล้วก็กลับมาคือเก่า บ้านในคำสีบ่แม่นบ้านพินละคำสีปากเซแล้วบัดนี้เปลี่ยนชื่อเด้อ
มื้อ
คำซีบัตรปักเซ่
เออ คำสีปากเซ
มัน
เบาเล่าไต่
อืม
แม่นหยังนี่
กินผักตา
แม่นว่า
กินผักหา
โอเค กินแนวต้องมีประโยชน์
อืม มีประโยชน์ในการดีคือกัน
มักแป้งนี่มีประโยชน์กับไก่เด้
ยังเพิ่นให้กิน
เจ้าก็เลี้ยงมาไกล
เขาหมักเอาให้ไก่กิน
คนก็มีประโยชน์กัน เด็ดขาดบ่เปลี่ยนความดิ ไปบักเซกลับเมือง
เมื่อแท้
มึงก่อน
แน่
นานอะไรอย่าง บ่เมื่อดอก
เมื่ออยู่เนี่ย
แน่
มามึงเจอชิมาเอารถจักรออกมา
นานบ่อีกแล้ว บ่อีกแล้วเสีย
ความคิดดีแล้ว
บ่อีกแล้วตอนนั้นเพิ่นก็ว่าว่าเสียรถจักรมาเนี่ย
เอามาได้จะได้โทรศัพท์เอง
โอ้ต้อง
เมื่อพาก็ไปแวะน้ำเพชรเด้อ
ไปสั่งลาไปสั่งลา
ไปบอกน้ำเพชร เมื่อ
สั่งลาไปเป็นทหาร
คิดเมืองอีก
ขอบเมียสิสั่งลาไปเป็นทหารคืน
แล้วแหละ50 ล้านยังบ่เข้าคืน
แน่
เฮ้ย
น้อมเลยบ่
ยอมเลย100 ล้านยังบ่เข้าคืนนะว่างาน
คัน500เด้
500บ่อยากเข้านะคือเก่าแล้ว 500
อยากกระตุกกระตุกนิดนึง
กระตุกนิดนึงเลย500
คิดอยู่นะคิด
500เด้กระตุกยึกๆนิดนึง
ว่าขนาด100 ล้านพิจารณาใหม่เลย ว่ามันเงินจำนวนนี้หาใช้ลงทุนต่างหากเด้
เออ ตัว YouTube เฮาก็ถ่ายอยู่ในขายในหยังสิเป็นหยังเนาะก็มีรายได้อีกรอบ ตัวนี้เท่าไหร่เงินเป็นก้อน
100 ล้านนี่บ่เนาะ
อ่ะเดี๋ยวเราถ่ากินข้าวก่อน เนาะมื้อนี้เรามากิน
ยังต้มผักก็มา
ลาบดิบเนาะแล้วก็ แกงหยัง
ต้ม
ต้มว่ะ
เด้ ต้มน้ำสดน้ำซุป มาเด้อพี่น้องกันกินกันไหม
เป็นตาแซ่บเนาะ
เป็นตามีแฮงเนาะ
มันสิมีเหือมีแห้งนะคือ
น้ำดื่มเลยเด้อ
ตอนเช้าๆอยากกินเกียมเนาะกลางคืนมาระบบเวกโวยวายเนาะ
อย่างเงียบๆเลยตอนเช้า
ยังว่าเขาดีใจเนาะข้างบ้านข้างเรือนเนาะ
มาพี่น้องมา
ลาบเลย
คือบ่ฮอด
กินก่อนเมื่อเนาะ ลาบกับลาบดิบช่วงนี้ตั้งแต่มาใต้นี่รู้สึกสิเรื่องกินดิบแล้วได้นี่ค่อย
แม่เนาะตอนก็กินเรือนมาร้อนเนาะ
ว่าเพื่อว่าเอาลาย เอาซองติ๊บนี่ก็รู้แล้ว
โอ้
ติดแล้ว
เอาหล่นนะ
บ่เบิดนะ
บ่เบิด
เอาออกขึ้นเดียว
เอาไว้ก่อนจะได้จะเอาใหม่
ตอนนี้ตัวสุกอ่ะ
จะได้ไปโจกหลักโจกของเจ้าดิ
เสือบักสู้ห้องอยู่กวนขึ้นเฮ็ดจังได๋
ไปโจกยังของเรา
จกเข่า
กินข้าวก่อนจากลาเนาะ ลาบกินเอาโซกเอาลาบขอว่า
แล้วเขาขับสุดท้ายแล้วพี่น้องจะได้กินน้ำกันเนาะ
เฮ้ย ข่าวสุดท้ายของมื้อนี้
พอที่แยกจากกันแล้วพี่น้อง ต่างคนก็มีหน้าที่ของเราเนาะเราถ่าย YouTube อะไรให้พี่น้องได้เห็น
น้องหมู กูอยู่ปักเซ่ กำลังสิเมื่อ
ในคำสี่ก็ยังเร่ร่อนอยู่ยังบ่มั่นใจใช่
อยู่ปักเซ่
เดี๋ยวสิว่ากินต่อกันเนาะ นี่เนาะ FC เพิ่นหลาย
ตก
FC เพิ่นหลาย FC เพิ่นหลาย
FC ไลฟ์โหดตึงเกินนะครับ
ไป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 วันนี้เฮาสิ พากันกลับก่อนเงินก่อนเก็บเครื่องเก็บของเก็บตัวออกไปเนาะ นี่เนาะทุกคนก่อนที่เมื่อ ของต้องมีอันนี้ของต้องมี
เบอร์ยังก็จะใช้
นี่เนาะ เสื้อเพิ่งเอาให้ เสื้ออลิต้าอากอย ขอบใจขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเอาให้นำเดี๋ยวตัวกะซีออกเดินทางละ นี่กับสมเซียวเนาะหาก็ไปล่างมาใหม่ๆเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาครบเซตเนาะ ลืมหมวกเซ่เลย โอเคสองล้อเที่ยวลาวมุ่งหน้าต่อไป บัดนี้ มุ่งหน้าสู่จุดที่เป็นภาคใต้ที่สุดของประเทศลาวทุกคนเด้ ก็คือทางเมืองโขงจำปาสักหรือว่าด่านทางเวียดนามพุ่นเนาะ ฮ่าไปสู่ส้นสมเซียว
ยอด
โอ้สิบเทื่อเศร้าเทื่อว่าเลยเลิกละ
เลิกลาทำไมเลิกลา
สำคัญเข้าสู่ประสิทธิ์ว่า
ไปเลย
ก่อน
หักกันคือข้าวเหนียวหนึ่งใหม่
ไม่เลยโอเคคอยไปคอยมาเดินทางปลอดภัย
ไปก่อนไปก่อนเด้อเพื่อนเด้อไปก่อนนะครับซีเดี๋ยวเจอกันใหม่
บ๊ายบาย
มาอีกก่อนนึง
อีกวันหนึ่งว่ะไปอีกวันหนึ่งซะนะ
ยินดีที่ได้รู้จักหักแพงกันกินข้าวนำกันหลายครับเนาะ
โอเค แมนแล้วนอน
เดี๋ยว
นอนกันกันหลายคืน
ให้เลย รู้สึกผูกพันปัจจุบันก็รู้สึกว้าเวว้าเวพี่น้องเนาะ
แมน
จังใดบ่ฮู้มันวิวนะพี่น้อง
เอาเนาะทุกคนตอนนี้ตัวเดินทางมาฮอดระยะหนึ่งแล้วมาจากกันนา ออกจากเฮือนมาหน่อยนึงเนาะทุกคนกะสิมา เห็นวิวแบบนี้ มันมีแนวคาใจเนาะทุกคนเนาะที่ว่าตัวได้ออกจากกันนะ ออกจากเฮือนแล้วเนาะ มีแนวอยากเว้า แต่ละเทื่อที่ว่าตอนตั้งแต่ไปอยู่พี่แล้วตั้งแต่มาใต้แล้วเนาะมาแล้วก็มาเจอเขาไอ้ทิพย์มาเจอเขาบ่สุกบ่หน่อยเนาะหลังจากนั้นบ่สุกบ่หน่อยก็เฮ็ดให้ตัวมาฮู้จักเขาไอ้คำศรีอีกเทื่อนึง หลังจากฮู้จักไอ้คำศรีแล้วก็หลังนั้นจากนั้นก็มีระยะนึงที่ว่าสุกหน่อยเขาเจ้าสิไปไทยเนาะตัวก็ได้ เดินทางออกมาซึ่งไอ้คำศรีก็ ชวนให้ตัวมานอนอยู่เฮือนนำจึงบ่ได้เสียค่าบ้านพักหยังต่างๆหั้นน่ะ ตัวก็โอเคมาอยู่นำเพิ่นตั้งใจว่าสินอนอยู่ประมาณ2มื้อ เอาไปเอามาฮอด8มื้อ9มื้อพุ่นเนาะ มื้อนี้ก็เลยสิมาเว้าว่าแต่ละคนเขาเจ้าเป็นจั่งใดเนาะ ก็คือไอ้คำศรีนี่ก็ คันสิว่าก็ เป็นคนที่ จริงบ่แม่นแต่ไอ้คำศรีเนาะทุกๆคนที่ว่าตัวมาอยู่ทางฝั่งใต้น่ะเป็นคนที่ควรรักษาไว้เป็นคนที่แบบ ต้องเก็บไว้แบบว่า เก็บไว้เป็นมิตรสหายเนาะคันสิว่ากับตัวเป็นอายุรุ่นน้องเขาเจ้าเนาะซึ่งเขาเจ้าก็บอกว่าเขาบ่ต้องเป็นอ้ายเป็นน้องเนาะเป็นเสี่ยวกันเนาะ <laughs> เขาเจ้าว่าแนวนี้ไอ้แสงเราเว้าเนาะ ก็ดีใจเนาะที่ว่าเขาเจ้าแบบเป็นแบบนี้แต่ว่าก็เก่งๆอยู่ ก็เพิ่งก็หาก็มาลุ้นคันสิว่ามาลุ้นแล้วก็อันนั้นแน่ก็เลยแบบว่า บ่ค่อยกล้าหยอกบ่ค่อยกล้าเว้านำเพิ่งที่จริงเพิ่งก็เป็นคนแบบ อันนั้นน่ะ แบบ friendly คือกันเนาะ เป็นคนตลกเฮฮาอยู่ในกล้องแบบใดตัวจริงกันแนวนั้นแหละทุกคน ตัวจริงแนวนั้นเลยแบบว่า ทางนี้ก็เขาเจ้าก็ดีเนาะดีหมดนั่นแหละทางไอ้คำศรีไอ้คำไหวคำแสง นับตั้งแต่รัฐตั้งแต่เซอรี่พุ่นแหละตั้งแต่ไปอยู่นำเขาเจ้าก็ รู้สึกว่ามีความผูกพันเนาะแล้วก็ออกมาแล้วนี่ก็รู้สึกว่า โอ้ยมันว่าเวมันว่าเวแบบนี้อาการแบบนี้ตัวเคยเป็นหลายเทื่อละตัวสั่งเนาะตั้งแต่สิออกจากบ้านไอ้ทิพย์แล้วก็ ออกมาทางไหนเนาะมาแล้วก็รู้สึกว่ามันทะแม่งทะแม่งนะทุกคนมัน ความรู้สึกแบบนี้นี่เวลา มีความรู้สึกใดนี่รู้สึกอยากกลับเวียงเลยทุกคนอยากกลับบ้านอยากเมือนอนเฮือนแล้ว ผมรู้สึกประมาณนี้แหละทุกคน มันว้าเหวนะแต่ว่าเฮาเวลาเฮามีตั้งเป้าหมายไว้ทางหน้าแล้วมันก็สิลืมไปเองเนาะ อันนี้ ก็ถือว่า เฮาก็เวลาไปมาก็ฮักแพงกันไว้ไปมาหาสู่กันถือว่าเขาเจ้าได้เว้ามาหั้นแหละ ไปมาหาสู่กันปกติคันได้ผ่านไปผ่านมาก็มาแวะคือเก่าคันโตยมาไปสมมุติว่ากลับไปทางสวรรค์นี่ไปเจอไอ้คำศรีตัวก็สิแวะเนาะ คันว่าไปเจอเพิ่งบางทีอาจจะ บ่ฮู้ว่านั่นบ่แต่ว่าเพิ่งน่าจะคาเวียกหลายติว่าเนาะแต่ไอ้คำศรีนี่ ก็ อยู่บ้านพินเนาะซึ่งว่าเขาเจ้าอยู่ห่างกันประมาณ60กิโล แต่ว่าเพิ่งนี่ก็ถ้าเบิ่งตัวจริงว่าไปฮอดพุ่นแล้วสิได้ไปแวะบ่บางทีก็อาจจะไปแวะกินข้าวนำหน่อยนึงเนาะ ไอ้คำศรีคือกันเนาะ บางทีก็อาจจะไปแวะลิ้นบ้านเพิ่นนิดนึงตอนกลับทุกคนอันนี้เว้าขากลับเพราะว่าเฮาบ่ฮู้ดอกว่าไอ้คำศรีสิกลับมาตอนไหนแต่ว่าคันทันไปบางทีเราอยู่ปากเซหรือว่าอยู่ทางสะหวันนะเขตก็สิติดต่อหาคือเก่าหั้นล่ะ ฮักแพงกันไว้เนาะเป็นหาทางช่องทางติดต่อกันไว้แล้วก็ อาจสิว่าเป็นทีมงานเฮ็ด YouTube คือกันแน่แล้วก็ทุกๆอย่างเฮาเข้าใจกันนะ เฮาเข้าใจกันหลายเนาะ เพราะว่าหน้าเวียกหน้าที่การงานการเฮ็ดอิหยังเฮามันคล้ายกันหน้าที่การงานเฮาเนาะคล้ายกันร่วมกันแบบรู้เรื่องแล้วก็ ฮักแพงกันไว้เนาะเวลาไปนั่นมานี่ก็ รู้สึกว่าม่วนซื่นนำกัน เนาะทุกคนบัดนี้ตัวก็สิเดินทางไปทางใต้ต่อละ อันนี้ก็ต้องขอขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะที่ว่าให้ นอนอยู่นำ8มื้อ9มื้อคันว่าเทียบกับบ้านพักก็น่าจะประมาณ ตกอยู่ล้านปลายเกือบ2ล้านก็คันว่านอนแบบนอนอยู่ห้องนะ ล้านปลาย2ล้านก็สิตกอยู่ประมาณ 3,000-4,000 บาทเนาะอันนี้ประหยัด เซฟงบไปได้หลายเติบแล้วก็อยู่นำเขาเจ้าก็มีคอนเทนต์แล้วก็เฮ็ดให้มีแบบว่าคนติดตามจากฝั่งของทางเพิ่งอาก้อยทางไอ้คำศรีแล้วก็ทางไอ้คำไหวคำแสงไอ้คำไหวไอ้คำแสงเนาะ ก็ อันนี้ก็ขอขอบใจเพิ่นที่ว่าให้อยู่ในซองนำแล้วก็ อยู่กันแบบบ่รังเกียจกันเนาะ อยู่กันแบบมิตรสหายอยู่กันแบบอ้ายน้องเนาะเป็นได้หลายอย่างเลยเป็นทั้งได้ทั้งอ้ายน้องเป็นได้ทั้งหมู่คู่เนาะที่ปรึกษา เรื่องการเฮ็ด YouTube เรื่องการไปการมาเนาะมีหยังกะคันสมมุติว่ามี อีหยังที่ว่าบ่สบายใจมีหยังอยากปรึกษาก็สามต้องโตยมั่นใจว่าโตยสามารถปรึกษาเขาเจ้าได้เนาะอันนี้เป็นฮักแพงอ้ายน้องกันไว้เนาะวันนี้โตยสิเดินทางไปต่อแล้วเด้อทุกคนเด้อ เอาทุกคนสาระคลิปนี้ก็คือมีแต่เท่านี้แหละมีแต่ฝากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ลืมบอกอีกอย่างนึงทุกคน ทางที่โตยเป็นซองน้อยๆเนาะแต่ว่าทางฝั่งใต้พี่เนาะบ่ว่าสิเป็นไอ้ทิพย์สุกหน่อยแล้วก็ไอ้คำศรี คันสิว่าก็ไล่ๆมาทั้งเบิดเลยเนาะ ทั้งพึ่งทั้งอย่างนี้แหละเป็นซองใหญ่เนาะแต่ว่าตัวเป็นซองน้อยๆนะเขาเจ้าก็แบบว่า ต้อนรับแล้วก็ให้ถ่ายคลิปนำได้แบบดีๆเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็เป็นความดีใจแล้วก็ยินดีที่ว่าได้รู้จักเขาเจ้าหลายๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อเดี๋ยวตัวสิเดินทางไปทางเมืองโขงพุ่นต่อแล้วทุกคน บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเนาะนี่สิให้ทุกคนเบิ่งวิวแม่น้ำของทางนั้นก็สิเป็นน้ำของเนาะทุกคนแล้วก็สิมีภูผาอยู่ทางด้านหน้านะเนาะอันนี้ตัวมาแวะดินสวนของไผฮู้ก็บ่ฮู้คือกัน <laughs> เขาเจ้าน่าจะสงสัยมาให้หยังเนาะ